สวัสดีราชสีมาวิทยาลัย แต่ยังไม่ถึง มารับพี่เดีย รถติดมาช้าอีกแล้ว แพ็คของส่งลูกค้า กับคุณพ่อเซียนตัวใหญ่ ต้องใช้สมาธิในการขับรถ สวัสดีคุณพ่อเซียนตัวใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับรถเยอะ
รถเยอะมาก หน้าเราสะพานราชสีมาวิทยาลัย รถได้ถุงเดียวเหรอพ่อวันเนี้ย
ถุงเดียวครับ นี่ของเยอะ
คุณแม่สายย่อ
กำลังดีเลยซื้อ
ไม่ง้อกระทะตะหลิว แม่รีบด้วยวันเนี้ย เพราะว่ามาช้า นึกว่าลูกค้าจะไม่เยอะ พอแพ็คไปแพ็คมา หลายขั้นตอนนะพ่อเนาะ
อืม
อุ้ยโบเบกันเขาจัดงาน สาธุ ครับผม สาธุแม่ย่า เขาประกวดงานอะไรนะ หัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาจริงๆด้วย สวัสดีราชสีมา
เอานักเรียนมาแข่งกันใช่ไหม
วิทยาลัยใช่ ห้องพี่เดียมี แข่งมวยสากลได้ไปแข่ง ระดับชาติด้วยคุณครูบอก ยินดีกับน้องๆ มีงานมีงานช่วงนี้ รับพี่เดียกัน รถบัส น่าจะระดับ มัธยมทั่วโคราช สาธุ เสด็จพ่อรอห้า
ไม่มีพื้นที่เล่นกันขนาดนี้ แล้วลูกฉันอยู่ตรงไหนเนี่ย
สาธุหลวงพ่อ
ฮะ
พี่เดียเหรอพ่อ ไปเดินเล่นที่ไหน สาธุหลวงพ่อธรรมสถาน ให้พ่อโทรตามก่อน มารับลูกช้า มาอย่างพ่อเดี๋ยวลูกไปรออยู่ตรงไหน ได้อะไรมาฝากลูกปาปีกา โปรเต้โปเต้โปเต้
ฮัลโหลป้า
นี่อยู่ไหนอ่ะ
น้องกำลังเดินไปเลยน้องอยู่ข้างหลังรถพ่อ
อยู่ข้างหลังรถพ่อ
น้องกำลังนั่งอยู่แล้วน้องกำลังจะเดินไป
อ่าโอเค ขนมปัง สังขยา น้ำส้ม
ลาลาลาเลย สกัดดาวรุ่ง
โอ้ย ฟาดรถเขาซะ
หนึ่งครับหนึ่งครับ อะไรครับอะไรครับ
สวัสดีครับ ไปรออยู่ที่ไหนอะลูก
วันนี้ไปหน้าโรงเรียนมา
ทำไมไม่วิ่งตามรถอ่ะ
ไม่รู้เห็นแล้วพ่อผ่านหน้าผ่านตาไปเลยเมื่อกี้
ทำไมแกไม่โทรบอกพ่อละดีอะ
เดี๋ยวก็เจอกันไงแม่
<laughs>
เดี๋ยวก็เจอกัน
สแกนข้างหน้าเหรอลูก กลัวตาหยีเนี่ย
ไม่จะแกงข้างๆนี่แหละ
ร้อนไหมวันนี้
ลองครับ
อ่ะ พี่เดียถอดเสื้อยัง อ่ะ สวัสดีหล่อๆให้แม่หน่อย
นี่สแกนสแกนแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับ สแกนแล้วครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับครับ
ร้อนไหมลูก
น้องครับ ร้อนมาก
ได้ถอดเสื้อมั่งไหมล่ะ
รอครับ
บอยเจ้าค่ะ สาธุแม่ย่าทางนี้แหละ สาธุ สาธุลูกสาธุ สาธุ ออกสู่มิตรภาพ รอนานไหมลูก
ไม่
ว่าจะมาเร็วก็นี่แหละติดส่งของลูกค้าลูกเอ้ย อ่ะ พร้อมเสิร์ฟด้วยค่ะ ว่างโบเบ อ่ะ พี่เดียว bye bye หน่อย
บ๊ายบาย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 
วันนี้กินข้าวกับอะไรลูกอยู่โรงเรียน
กินก๋วยเตี๋ยวฮะ
กินก๋วยเตี๋ยว bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye จุ๊บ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 
บ๊ายบายบาย
คุณพ่อเซียนตัวใหญ่ bye bye
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ซอยแคบ ใช้ความระมัดระวัง Go to ปักธงชัย รับน้องดีดี
ฝากกด ไลค์ กด แชร์ กด ซับ ตา ตา ไคร้ ด้วย นะ จ๊ะ ครับ
บายบาย
จุกกู